สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NecromanZer ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เชิญรับชมรับฟังได้เลยนะขอรับนักเล่นแร่แปรธาตุทุกท่าน ยมทูตผู้เมตตา บทที่ห้าสิบเจ็ดการยับยั้งความศักดิ์สิทธิ์และความชั่วร้าย เมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายสุภาพมากอาใต้จึงรีบตอบไม่เป็นไรเราผ่านมาทางนี้ลุงอไม่ได้สั่งอะไรเลย แอฟริกาตะวันตกตกตะลึงเมื่อได้ยินเสียงของอาใต้ดูเหมือนว่าเขาจะอายุไม่มากและเขาถามด้วยความลังเลขอโทษนะท่านเป็นอาวุโสอะไรในสมาคมนักเวท เยี่ยนหลี่กล่าวอย่างภาคภูมิใจประธานขาหลี่เพิ่งมอบตำแหน่งผู้อาวุโสให้กับพี่ชายของข้า เยี่ยนซือดึงน้องชายของเขาเล็กน้อยเขาเข้าใจว่านิสัยของเยี่ยนหลี่นั้นตรงเกินไปและอาใต้ก็น่าเบื่อเกินไป ดังนั้นเขาจึงก้าวไปข้างหน้าและอธิบายว่าท่านอาจารย์สวัสดีเรามาจากเมืองกวางหมิงจริงๆแต่เราไม่ได้เป็นอะไรกันผู้ส่งสารข้าแค่อยากจะผ่านค่ายทหารและไปที่จักรวรรดิสนธยาขณะอยู่ในเมืองกวางหมิงท่านอ้าวเต๋อซือเคยมอบสัญลักษณ์ให้เราโดยบอกว่าด้วยสัญลักษณ์นี้เราสามารถผ่านค่ายทหารใดๆของจักรวรรดิหัวเชิง ได้ แอฟริกาตะวันตกถอนหายใจด้วยความโล่งอกและครุ่นคิดปรากฏว่าไม่ใช่ผู้ว่าการอ้าวเต๋อซือที่ให้คำแนะนำใหม่เมื่อรู้ถึงตัวตนของอีกฝ่ายเขายังคงสั่งอย่างมากเกี่ยวกับทั้งสามคนโดยเฉพาะคนที่สวมชุดของผู้อาวุโสของสมาคมพ่อมดในกรณีนี้ข้าจะสั่งให้ท่านทั้งสามคนออกจากค่ายในภายหลังได้โปรดพักก่อนกินอะไรกันเถอะมาเตรียมอาหารสำหรับแขกสามคน อาต้ายกเสื้อคลุมขึ้นเหนือหัวและกล่าวขอบคุณขอบคุณท่านผู้บัญชาการพวกเขาขับรถเป็นเวลานานเหนื่อยเล็กน้อย นายพลในศูนย์บัญชาการต่างตกตะลึงเมื่อเห็นรูปลักษณ์ที่ดูอ่อนเยาว์ของอาใต้รวมถึงแอฟริกาตะวันตกด้วยและแอฟริกาตะวันตกก็สูญเสียเสียงของเขาผู้อาวุโส เจ้ายังเด็กมาก อาใต้ยิ้มอย่างเชื่องช้าและพูดว่าจริงๆแล้วระดับเวทมนต์ของข้าไม่สูง การได้ตำแหน่งผู้อาวุโสเป็นเพียงโชค แอฟริกาตะวันตกหัวเราะและพูดว่าความแข็งแกร่งสามารถพิสูจน์ได้ทุกอย่างและได้รับการยอมรับจากสมาคมนักเวท แต่เจ้าจะอธิบายคำว่าโชคดีได้อย่างไรผู้เฒ่ายังเด็กจริงๆ พักผ่อนก่อนและรอให้พวกเขาออกไปในเวลานั้นข้าจะส่งคนไปคุ้มกันเจ้าทั่วค่ายขณะที่เขาพูดเขาขอให้ทหารที่อยู่ข้างๆนำอาใต้ทั้งสามออกจากค่ายทหาร หลังจากที่เห็นคนทั้งสามออกไปซีเฟยก็ขมวดคิ้วและเอนหลังพิงเบาะหลักเขาระมัดระวังตลอดชีวิตของเขาผู้เฒ่าหนุ่มจากสมาคมนักเวทกระตุ้นความสงสัยของเขาโดยธรรมชาติแต่อาใต้ทั้งสามถือโทเค็นของอ้าวเต๋อซือและเขารู้สึกละอายใจอย่างช่วยไม่ได้ ผู้ปฏิบัติหน้าที่ที่ด้านข้างเห็นความสงสัยในใจของโค้ชอย่างชัดเจนก้าวไปข้างหน้าและพูดว่ารักษาการผู้บัญชาการข้าคิดว่าสามคนนี้น่าสงสัยแม้ว่าข้าจะไม่รู้วิธีร่ายเวทมนต์แต่ข้าเคยได้ยินถึงความยากของฝึกฝนเวทมนต์ชายหนุ่มคนนั้นดูเหมือนว่าพวกเขาอายุน้อยกว่า ยี่สิบ ปีเป๊ะนอไปได้อย่างไรที่จะเข้าถึงผู้อาวุโสของสมาคมนักเวทต้องมีการหลอกลวงบางทีพวกเขาอาจเป็นสายลับของจักรวรรดิสนธยาที่ซ่อนตัวอยู่ในประเทศของเรา เมื่อพวกเขาเห็นว่าผู้พิทักษ์ของเรากำลังรออยู่พวกเขาคิดว่ารีบกลับไปที่จักรวรรดิสนธยาข้าคิดว่าพวกเขาควรถูกทิ้งไว้ที่ค่ายทหาร คำพูดของพนักงานอยู่ในใจกลางตะวันตกเขาพยักหน้าและพูดว่าเป็นไปได้ แต่พวกเขาได้โทเค็นของผู้ว่าราชการเอ้าเต๋อซือมาได้อย่างไรข้าตรวจสอบแล้วโทเค็นเป็นความจริงจริงๆเรื่องนี้ควรจัดการด้วยความระมัดระวังหากพวกเขาได้รับโทเค็นของผู้ว่าราชการจริงๆเราจะกักตัวพวกเขาโดยไม่ได้รับอนุญาตข้าเกรงว่าผู้ว่าราชการจะตำหนิเขา พนักงานยังอายขมวดคิ้วและพูดว่ากองกำลังแห่งความมืดของจักรวรรดิสนธยามีความสามารถแปลกๆมากมายบางทีพวกเขาอาจขโมยโทเค็นของผู้ว่าราชการ แอฟริกาตะวันตกส่ายหัวและพูดว่าแม้ว่าจะเป็นไปได้แต่โทเค็น นั้นถูกเก็บไว้อย่างแน่นหนาเสมอมีผู้เชี่ยวชาญมากมายคอยปกป้องโทเค็นมันไม่ง่ายเลยที่จะขโมยมันจะดีกว่าที่จะระมัดระวัง ริกผู้บัญชาการกองพลที่สองที่แนวรบแอฟริกาตะวันตกกล่าวว่าพี่ชายง่ายนิดเดียวเราแค่ต้องทดสอบความแข็งแกร่งของพวกเขาเราไม่รู้ว่าจริงหรือเท็จ แอฟริกาตะวันตกตัวแข็งและถามว่าจะประเมินได้อย่างไรกองกำลังสามารถพิสูจน์ตัวตนได้หรือไม่ รุยเคอยิ้มกว้างและพูดว่าแน่นอน มันทดสอบได้พี่ชายอย่าลืม เรามีคนจากสมาคมนักเวทด้วย ความแข็งแกร่งของผู้อาวุโสไม่ควรอ่อนแอเกินไป ดวงตาของชาวแอฟริกาตะวันตกเป็นประกายและพูดว่าเจ้าหมายถึง รุยเคอร์พยักหน้าและพูดว่าฝากเรื่องนี้ไว้กับข้าถ้าพวกเขาเป็นสายลับข้ารับรองว่าไม่มีใครหนีไปได้คุยเรื่องจักรวรรดิสนธยาต่อข้าจะจัดการเองหลังจากพูดจบเขาก็หันหลังกลับและออกจากสำนักงานใหญ่ ก็ลุ่มนักเวทมีสถานะเหนือธรรมชาติในกองทัพกลุ่มแม้แต่จักรวรรดิฮั่วเซิงที่มีนักเวทจำนวนมากที่สุดก็มีนักเวทเพียงสามร้อยคนพวกเขาไม่เคยเข้าร่วมการประชุมทางทหารและจะดำเนินการเมื่อมีสงครามเท่านั้นพวกเขามีราคาแพงกว่าอัศวินหนักหนึ่งหน่วยการรักษากลุ่มนักเวทหนึ่งร้อยคนเทียบเท่ากับกองทัพธรรมดา หนึ่งหมื่น คน ทั้งสามดูได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นในเต็นท์ไม่ไกลจากสำนักงานใหญ่หลังจากทั้งสามคนกินอิ่มแล้วพวกเขาก็หมดแรงและนั่งคิดกันว่าจะเริ่มตามหาเอลที่ไหนในจักรวรรดิสนธยา ในขณะนี้ม่านของร้านเปิดออกและนักเวทสองคนก็เข้ามาพิจารณาจากเสื้อคลุมเวทมนต์ของพวกเขาคนหนึ่งเป็นจอมเวทผู้ยิ่งใหญ่แห่งระบบน้ำและอีกคนเป็นจอมเวทผู้ยิ่งใหญ่แห่งระบบไฟพวกเขาทั้งหมดอายุมากแล้วหกสิบกว่าแล้วว่าเมื่อทั้งสองเห็นชุดของอาใต้ดวงตาของพวกเขาก็สว่างขึ้นนักเวทไฟผู้ยิ่งใหญ่เห็นเครื่องหมายดาวหกแฉกบนไหล่ของอาใต้แล้วพูด ด้วยความเคารพผู้นำของกลุ่มนักเวททั้งสามรุยได้พบผู้อาวุโสแล้วหลังจากพูดจบ อาใต้รู้สึกประหลาดใจและรีบยืนขึ้นเพื่อทักทายพวกเขาไม่ยินดีต้อนรับผู้การซือหลี่ เจ้ากำลังมองหาข้าอยู่หรือเปล่า ซือหลี่มองไปที่หุ้นส่วนของเขาและพยักหน้าใช่เราได้ยินว่าผู้อาวุโสในสมาคมมาที่นี่ในฐานะสมาชิกของสมาคมนักเวท เราจะไม่มาพบกันได้อย่างไร อาใต้พูดอย่างเร่งรีบเชิญนั่งลงได้โปรดยินดีต้อนรับข้าเป็นแค่อาวุโส ทั้งสองจากซือหลี่ได้รับเชิญจากผู้บัญชาการกองพันที่สองเพื่อระบุตัวตนของอาใต้ทั้งสามทันใดนั้นเขาได้ยินว่ามีอาวุโสอายุน้อยกว่า ยี่สิบ ปีมาและทันใดนั้นเขาก็ตะคอกการบ่มเพาะเวทมนต์ต้องใช้เวลาในองค์กรมีเพียงนักเวทที่ถึงระดับนักเวทเท่านั้นที่สามารถกลายเป็นผู้อาวุโสได้และชายหนุ่มที่อายุน้อยกว่า ยี่สิบ ปีจะไปถึงระดับนี้ได้อย่างไร ด้วยสายตาเหยียดหยามเล็กน้อยซือหลี่เดินตรงไปยังจุดนั้นและพูดว่ามีอาวุโสอีกคนหนึ่งอยู่ตรงทางแยกเราทุกคนประหลาดใจขอข้าดูกาดเวทมนต์ของเขาได้ไหม อาใต้พูดด้วยความเขินอายอย่าเรียกข้าว่าพี่ข้าชื่ออาใต้เรียกชื่อข้าก็ได้นี้ไพ่ของข้าเขาพูดพร้อมกับยื่นบัตรทองที่คาริมอบให้เขา ซือหลี่รับบัตรด้วยแววตาประหลาดใจเพราะพิจารณาแล้วว่าอาใต้ต้องเป็นชายแก่ปลอมตัวมาอย่างไรก็ตามเมื่อเขามองไปที่บัตรประจำตัวเขาก็อดไม่ได้ที่จะเลิกเดาก่อนหน้านี้เสื้อคลุมเวทมนต์สามารถเลียนแบบได้แต่กาดเวทมนต์ระดับสูงไม่สามารถปลอมแปลงได้เนื่องจากวิธีการสร้างกาดเวทมนต์สีทองนี้ซับซ้อนมากมีเพียงอาวุโสและประธานาธิบดีเท่านั้นที่รู้เรื่องนี้ในการออกกาดเวทมนต์ ระดับผู้อาวุโสให้กับผู้อาวุโสคนใหม่ไม่เพียงแต่การอนุมัติของประธานาธิบดีแต่ยังรวมถึงการอนุมัติของผู้อาวุโสอย่างน้อยห้าคนด้วยพวกเขาทำโดยประธานาธิบดีเองหลังจากผ่านการตรวจสอบแล้วพิจารณาจากพลังงานที่มีอยู่ในกาดเวทนอตอใบนี้และรูปลักษณ์ของกาดมันคือของแท้แน่นอนทันใดนั้นมีความเคารพมาก่อขึ้นเล็กน้อยในใจของเขาและความสงสัยก่อนหน้านี้ทั้งหมดก็หายไปเขาคืนกาดให้อาใต้แล้วพูดว่าท่านคือผู้อาวุโสคนใหม่ของสมาคมจริงๆซือหลี่เคยขุ่นเคืองมาก่อน อาใต้รีบพูดว่าไม่ไม่ ท่านทำให้ข้าขุ่นเคืองใจได้อย่างไรพูดตามตรงข้ายังไม่รู้เลยว่าทำไมลุงคาริถึงทำให้ข้าเป็นคนแก่ ซือหลี่พูดด้วยความลำบากใจพี่อาใต้ทำไมเจ้าถึงไปที่จักรวรรดิสนธยาสถานการณ์ของทั้งสองฝ่ายตอนนี้ตึงเครียดมาก เมื่อเจ้าไปถึงที่นั่นข้าเกรงว่าจะมีสถานการณ์ที่ไม่เข้าข้างเจ้า ขณะที่อาใต้ต้องการตอบกลับหินก็พูดอย่างรวดเร็วว่าหัวหน้าซือหลี่เจ้าไม่ต้องทดสอบเราอย่างไม่แน่นอน เจ้าคิดว่าพี่ชายอาใต้ยังเด็กเกินไปที่จะเชื่อว่าเขาเป็นผู้อาวุโสในองค์กรหรือไม่ เดินผ่านประตู หินสามารถเห็นจุดประสงค์ของเขาจากการจ้องมองของเขา ซีรุ่ยตกตะลึงกับคำถามของก้อนหินและพูดต่อไม่ไม่ไม่เราไม่ได้หมายความอย่างนั้น นายพลในกองทัพกลุ่มนั้นมองดูอาวุโสที่อายุยังน้อยและกลัวว่าเขาเป็นสายลับของจักรวรรดิสนธยา ดังนั้นเรามาระบุตัวตนของเขากันเถิดใช้กาดเวทมนต์ของพี่อ้าวเต๋อซือได้พิสูจน์ตัวตนของเขาแล้วและเราไม่สงสัยอย่างไรก็ตามทหารเหล่านั้นสมองตายพี่อ้าวเต๋อซือท่านช่วยแสดงพลังเวทมนต์ของท่านให้พวกเขาเห็นและช่วยชีวิตพวกเขาได้ไหมสงสัย หินพูดด้วยความโกรธนั่นไม่ได้หมายความว่ากองทัพจักรวรรดิหัวเซิงไม่ไว้ใจเพื่อนของพวกเขาหรือพวกเรามาพร้อมกับตัวอย่างของผู้ว่าการอ้าวเต๋อซือ หินหุนหันพลันแล่นลุกขึ้นอย่างดุดันดึงขวานคู่หนึ่งออกมาจากด้านหลังและพูดด้วยความโกรธพี่ใหญ่อาใต้ไปกันเถอะ ข้าเห็นว่าใครจะกล้าหยุดพวกเขา อาใต้รู้สึกตกใจและรีบคว้าเยี่ยนหลี่และพูดว่าพี่เยี่ยนหลี่อย่าหุนหันพลันแล่น อันที่จริงไม่น่าแปลกใจเลยที่พวกเขาสงสัยว่าข้าไม่เหมือนผู้อาวุโสของสมาคมนักเวทจริงๆแต่หัวหน้าซือหลี่เวทมนต์ของข้าระดับไม่สูงจริงๆท่านจะแสดงให้ข้าเห็นได้อย่างไร ซือหลี่ได้ระบุตัวตนของอาใต้แล้วแต่เมื่อเขาได้ยินสิ่งที่เขาพูดเขาก็อดสงสัยไม่ได้อีกถ้าไม่มีแรงเขาจะนั่งในตำแหน่งอาวุโสได้อย่างไร อาใต้อย่าถ่อมตัวแสดงมันออกมาแบบสบายๆความแข็งแกร่งให้นายพลของกองกำลังเหล่านั้นดู อาใต้เกาหัวของเขาและพูดด้วยความลำบากใจแต่แต่ข้ารู้แค่เวทมนต์ไฟธรรมดา เยี่ยนหลี่กล่าวว่าใครบอกว่าเจ้าไม่รู้วิธีการเรียกเวทมนต์อาใต้ เจ้าจะเรียกมังกรออกมาเพื่อแสดงให้พวกเขาเห็นว่าเจ้าเก่งแค่ไหน หัวใจของอาใต้ขยับและจากนั้นเขาก็คิดถึงเหตุผลว่าทำไมเขาถึงกลายเป็นคนแก่ได้เขาคิดว่าการอัญเชิญมังกรแกร่งกาจก่างจากการเลี้ยงมังกรแม้ว่ามันจะน่าประหลาดใจมากแต่ก็ควรยอมรับได้เขาพยักหน้าเล็กน้อยและพูดว่าเอาล่ะผู้บัญชาการรุ่ยก่อนอื่นให้พวกเขาหาจุดให้ข้าอย่างรวดเร็วข้าจะพยายาม เมื่อซือหลี่ได้ยินที่เยี่ยนหลี่บอกว่าอาใต้มีความสามารถในการเรียกมังกรเธอมองเขาทันทีด้วยความชื่นชมและตอบด้วยความประหลาดใจจากนั้นก็หันหลังกลับและเดินออกไปพร้อมกับผู้ช่วยของเธอ เยี่ยนหลี่ฮัมเพลงด้วยความโกรธข้าไม่คิดว่าจะผ่านที่นี่ยากขนาดนี้เราคงอ้อมถ้ารู้เรื่องนี้ หินที่สงบลงแล้วส่ายหัวและพูดว่าอันที่จริง เจ้าโทษพวกเขาไม่ได้ความสัมพันธ์ระหว่างจักรวรรดิหัวเซิงและจักรวรรดิพระอาทิตย์ตกนั้นตึงเครียดและความสงสัยของพวกเขาก็ไม่มีเหตุผลเอาละออกไปกันเถิดอาใต้ มึงแน่เรียกมังกรมาอีกไหมถ้าไม่ได้ผลก็อย่าฝืนถ้าไม่ได้ผล เราก็ต้องอยู่ที่นี่ เยี่ยนหลี่พูดด้วยความโกรธถ้าเจ้าไม่ปล่อยเราจะฆ่าเจ้า ก้อนหินจ้องมองเขาและพูดประชดประชันเจ้าเก่งไปให้พ้นมีทหารหนึ่งแสนนายอยู่ที่นั่น ทักษะของเจ้าดีแค่ไหนเจ้าสามารถต่อสู้กับนักสู้ที่ได้รับการฝึกฝนมากกว่าหนึ่งแสนคนได้หรือไม่ หยานหลี่ก็พูดไม่ออกพึมพำพูดไม่ออก อาใต้ลังเลในใจของเขาการอัญเชิญมังกรไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเขาอย่างไรก็ตามเขายังคงกลัวว่าเขาจะเรียกมังกรออกมาต่อหน้าผู้คนมากมายซึ่งมันน่าตกใจเกินไปพี่เยี่ยนซือถ้าเรียกมังกรเราจะไปได้ไหม หินชะงักแล้วพูดว่าอาใต้ไม่แน่ใจเหรอถ้าไม่แน่ใจก็ลืมมันไปถ้าเป็นไปไม่ได้ก็อยู่กันตรงนี้เขาก็ไม่กล้าแล้วเราล่ะเมื่อได้รับข่าวจากหลอดเมืองอ้าวเต๋อซือเราจะปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ อาใต้พูดข้าไม่แน่ใจข้าแค่เรียกมังกรออกมา มันน่ากลัวมาก หินส่ายหัวและพูดว่าน่ากลัวอะไรล่ะไม่ว่าตอนนี้เจ้าจะอยู่ที่ไหนขอเพียงเจ้ามีพละกำลังทุกคนก็จะเคารพเจ้าจอมเวทผู้อัญเชิญมังกรซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งที่ทรงพลัง อาใต้ยิ้มอย่างขมขื่นงั้นข้าจะพูดอีกครั้งเวลาเสียไปแล้วถ้าเจ้าช่วยพวกเอลเร็วกว่านี้หนึ่งวันพวกเขาจะได้รับบาปน้อยลงหนึ่งวัน ทั้งสามคนออกจากร้านไปและหลายคนก็มารวมกันอยู่ข้างนอกแล้วรวมทั้งสมาชิกทั้งหมดของกลุ่มจอมเวทและจ่าฝูงอีกหลายร้อยคนอแอฟริกาตะวันตกไม่ปรากฏตัวราวกับว่าเขากลัวที่จะอับอายโดยอาใต้และทั้งสามรุ่ยเคยยืนอยู่ต่อหน้าทหารด้วยรอยยิ้มเขาไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเด็กวัยรุ่นอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีจะสามารถเรียกมังกรได้เห็นอาใต้ทั้งสามออกมาซือหลี่ก็ขยิบตาให้รุ่ยเคอรุ่ยเคอสั่งให้ทหารกระจายออกไปโดยปล่อยให้พื้นที่โล่งกว้างหลายร้อยตารางเมตรในค่ายทหารซือหลี่สั่งให้หมอผีที่อยู่ในสังกัดไร่มนต์คาถาพร้อมกันในบรรดาสมาชิกร อ้อยคนของนักเวทกลุ่มนี้มีนักเวทผู้ยิ่งใหญ่สี่คนนักเวทระดับสูงยี่สิบเจ็ดคนและที่เหลือเป็นนักเวทระดับกลางแม้ว่าพวกเขาจะไม่มีความสามารถทางเวทมนต์มาก็เกินไปมายากลกลุ่มที่ร่วมแรงร่วมใจกันมานานหลายปีมาแสดงกันถึงแม้หมอผีจะมาก็ปวดเสียนเวียนเกล้าภายใต้แสงที่สว่างจ้าจู่ๆเสื้อคลุมอาคมเวทมนต์หลากสีก็ปรากฏขึ้นในพื้นที่เปิดโล่งและสีสันที่สวยงามก็น่าประทับใจ ซือลีบอกอาไต้ว่าผู้อาวุโสเครื่องรางนี้เป็นทางเดียวและปกป้องจากภายในเท่านั้น ถ้าท่านอัญเชิญมังกรจากภายในมันจะไม่ส่งผลต่อภายนอกอย่างไรก็ตามเราไม่เคยเห็นการโจมตีของมังกร ดังนั้นท่านต้องระวังไว้อย่างหนึ่งอย่าปล่อยให้มันทำลายมัน อาใต้พยักหน้าและเดินตรงไปที่สิ่งกีดขวางเมื่อเดินผ่านสิ่งกีดขวางเขาไม่ได้ถูกปิดกั้นโดยสิ่งใดแต่เขารู้สึกว่ามีคลื่นพลังงานผ่านตัวเขาอาใต้ยืนอยู่กลางพื้นที่เปิดโล่งหลับตาและส่งข้อความถึงนักบุญชั่วร้ายในเลือดมังกรด้วยพลังวิญญาณเซิงเซี่ยรู้สึกว่าอาใต้กำลังโทรหาเขาและเขาดีใจ พี่ชาย เจ้ากำลังมองหาข้าไหม อาใต้พูดด้วยพลังจิตเสี่ยวเซี่ยข้าปล่อยเจ้าออกไปได้สักพักแล้วกลับมาโอเค เซิงเซี่ยพูดอย่างเศร้าใจพี่ชายเสี่ยวเซี่ยเบื่อมากและเป็นเวลานานมากแล้วที่ไม่ได้กินอะไรเลย เจ้าช่วยหาอะไรให้ข้ากินได้ไหม อาใต้ชะงักแล้วถามว่าหิวไหม เซิงเซี่ยตอบด้วยความลำบากใจข้าหิวมากข้าไม่ได้หิวมากอย่างไรก็ตามข้าตะกละนิดหน่อยท้ายที่สุดเขาเพิ่งเกิดมาได้ครึ่งปีและเขายังเป็นเด็กความอยากซาลาเปาอาตุ๋ยเข้าใจความรู้สึกนี้อย่างลึกซึ้งพี่ชายต้องพยายามหาอะไรให้เจ้ากินไม่เป็นไร ข้าอยากปล่อยเจ้าออกไป เจ้าออกไปไม่ได้แล้ว ผู้คนที่อยู่นอกบริสุทธิ์ซึกซึ่งกันวงที่เห็นอาต้ายยืนนิ่งอยู่รุ่ยเคยหยอกล้อที่มุมปากของเขาหากอาต้ายไม่สามารถใช้เวทมนต์ใดๆเพื่อตอบสนองเขาได้ในทันทีเขาจะสั่งให้จับกุมเขาพึมพำสายลับของจักรวรรดิสนธยาเจ้าไม่ต้องการหนีจากข้า อาใต้เบิกตากว้างหากต้องการทำบางอย่างมากกว่านี้เขากระตุ้นพลังชีวิตเข้าสู่ร่างกายของเขาและร่างกายของเขาก็เปล่งแสงสีขาวออกมาภายใต้เสื้อคลุมแห่งลมหายใจศักดิ์สิทธิ์ใบหน้าที่เรียยบง่ายและซื่อสัตย์ของอาใต้ดูสง่างามมากเขาร้องเพลงเบาๆใช้เลือดของมังกรเป็นแนวทางเปิดประตูแห่งเวลาและอวกาศรัศมีสีน้ำเงินแผ่ออกมาจากหน้าอกของอาใต้และรัศมีสีน้ำเงินก็ลอยขึ้น เสียงคำรามของมังกรดังก้องไปทั่วโลกและในแสงสีฟ้าร่างของเซิงเซี่ยก็ปรากฏขึ้นภายใต้แสงแดดเกล็ดสีเทาบนลำตัวยาวสี่เมตรของเซิงเซี่ยสะท้อนแสงจากแสงและเขาเจ็ดแฉกที่ด้านหลังศีรษะก็ยิ่งเป็นสีทองมากขึ้นไปอีกปีกของมันเปิดกว้างและคำรามขึ้นสู่ท้องฟ้าด้วยดวงตาสีทองเปล่งประกายด้วยรูปลักษณ์ที่แปลกตาหลังจากออกไปรับลมแล้วแน่นอนว่าเขาต้องยืดเส้นยืดสายและทำให้จิตใจสดชื่น ข้าไม่ได้เห็นความชั่วร้ายศักดิ์สิทธิ์มาสองสามวันแล้วและอาใต้ก็คิดถึงมันมากเมื่อเขาเห็นรูปร่างที่ใหญ่โตและสง่างามของเธอเขาก็ลืมไปว่ากองกำลังเหล่านั้นกำลังทดสอบเขาจับมุมแหลมด้านใดด้านหนึ่งเพื่อให้ร่างกายของเจ้ามั่นคงอาใต้นั่งอยู่บนคอของเซิงเซี่ยลูบหัวใหญ่ของเขาแล้วพูดว่าเสี่ยวเซี่ยข้าคิดถึงเจ้ามาก นักบุญผู้ชั่วร้ายคร่ำครวญเบาๆและเสียงของเขาก็ดังออกมาจากก้นบึ้งของหัวใจของอาใต้พี่ชายข้าก็อยากเห็นเจ้าเหมือนกัน รุ่ยเคอดูโง่เขลาไปแล้วรูปร่างที่ใหญ่โตและทรงพลังของเซิงเซี่ยได้สร้างความประทับใจอย่างลึกซึ้งให้กับจิตใจของทุกคนที่อยู่ที่นั่นและร่างกายที่เปล่งปลั่งของเขาก็ศักดิ์สิทธิ์มากในสายตาของทุกคนซือหลี่ตะโกนว่าพ่อเฒ่าเอามังกรคืนมา พลัง มังกรที่เล็ดลอดออกมาจากร่างของเซิงเซี่ยส่งผลกระทบต่อมนต์เสน่ห์โดยรอบอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเพียงพอที่จะแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของอาใต้เขาเข้าใจอย่างถ่องแท้แล้วว่าทำไมอาใต้ถึงกลายเป็นผู้อาวุโสของสมาคม เซิงเซี่ยคร่ำครวญและส่ายหัวเห็นได้ชัดว่าไม่ต้องการกลับไปที่เลือดมังกรเร็วๆนี้อาใต้ตระหนักว่ามีคนมากมายอยู่รอบๆและใช้พลังวิญญาณของเขาเพื่อพุ่งเข้าสู่เส้นทางแห่งความชั่วร้ายศักดิ์สิทธิ์เจ้าปีศาจน้อยที่นี่มีคนมากเกินไปเจ้าควรกลับไปก่อนโอเค พี่ชายไม่เป็นไรพี่สัญญาว่าจะให้คนกินอาหารอร่อยๆแต่พี่พูดไม่ได้ท่านับ อาใต้ไม่ต้องการบังคับเซิงเซี่ยอย่างไรก็ตามคนเหล่านี้ได้เห็นมันแล้วเขาลอยออกมาจากหลังของเซิงเซี่ยและพูดว่าถ้าอย่างนั้นเจ้าจะอยู่ที่นี่อย่างเชื่อฟังอย่าเดินลวกๆพี่ชายของเจ้าจะหาอาหารให้เจ้าเมื่อเซิงเซี่ยได้ยินว่าเขาไม่จำเป็นต้องกลับไปใช้เลือดมังกรทันทีหัวโตของเขาก็ตื่นเต้นและเขาก็หมอบลงบนพื้นเพลิดเพลินกับความอบอุ่นของดวงอาทิตย์หลับตาลงด้วยท่าทางที่เป็นอิสระ อาใต้ส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้และเดินไปหาซือหลี่เมื่อเขาเดินไปที่สิ่งกีดขวางเขาก็พบกับสิ่งกีดขวางที่มองไม่เห็นทันทีเจ้าหัวหน้าเอาสิ่งกีดขวางก่อนไหม ซีรุ่ยมองไปที่เซิงเซี่ยอย่างลังเลและพูดว่าแต่มังกรของเจ้ายังไม่ได้คืน อาใต้ยิ้มและพูดว่าอย่ากังวลเขาถูกข้าเรียกมา เขาจะเชื่อฟังคำสั่งของข้าและนิสัยของเขาก็เชื่องมากและเขาจะไม่โจมตีคนอื่นง่ายๆซือหลี่รู้สึกโล่งใจและสั่งให้นักเวทเปิดคาถาและทำความเคารพอาใต้เมื่อเห็นอาใต้ออกมาจากมนต์เสน่ห์ริกก็ตั้งสติได้วิ่งอย่างรวดเร็วและพูดอย่างตื่นเต้นว่าท่านผู้เฒ่าเวทมนต์ของท่านช่างน่าทึ่งจริงๆนี่เป็นครั้งแรกหรือไม่ที่ข้าได้เห็นมังกรในตำนานมันสวยงามมากถ้า เจ้าสามารถเป็นอัศวินมังกรได้เจ้าควรจะยิ่งใหญ่มากผู้อาวุโสไม่ว่ามังกรของเจ้าจะถูกขายหรือไม่ก็ตามข้ายินดีแลกเปลี่ยนทรัพย์สินทั้งหมดกับเจ้า เมื่อเขาได้ยินว่าเขากำลังจะซื้อความชั่วร้ายอันศักดิ์สิทธิ์ใบหน้าของอาใต้ก็จมลงทันทีข้าไม่ได้ขายมันเป็นเพื่อนของข้ามันไม่ใช่สินค้านอกจากนี้มันถูกเรียกโดยข้าด้วยเวทมนต์และมันจะหายไปหลังจากนั้นไม่นานรุยพูดว่าหัวหน้าเซรุยมังกรตัวนี้หิวนิดหน่อยดูสิหาอะไรกินหน่อยได้ไหม ซิริรู้สึกประหลาดใจแม้ว่าเขาจะไม่รู้หลักการของเวทมนต์อัญเชิญแต่เขาก็ไม่เคยได้ยินว่าสิ่งมีชีวิตที่ถูกอัญเชิญยังต้องกินเขาตกลงอย่างเร่งรีบใช่ใช่หัวหน้ารุยเคอร์ดูสิแม้ว่ารุยเคอร์จะถูกปฏิเสธโดยอาใต้แต่เขาก็ไม่โกรธเขาชอบมังกรเงินมากกว่าไม่มีปัญหาข้าจะหาอะไรอร่อยๆให้เขาเขาหันกลับและวิ่งอย่างตื่นเต้นในเวลานี้ข่าวที่ว่าอาใต้เรียกมังกรได้แพร่กระจายไปเกือบทั่วทั้งค่ายประเดี๋ยวทหารที่มาเฝ้าก็ล้อมที่กั้นไว้แล้วนี่เป็นเรื่องขมขื่นสำหรับนักเวทระดับเวทมนต์ของเขาไม่ต่ำมันยากมากที่จะรักษาเสน่ห์นี้ไว้แต่เมื่อเห็นว่าอาใต้ไม่ต้องการนำมังกรกลับเพื่อความปลอดภัยของค่ายทหารซือหลี่จึงไม่สามารถทิ้งมังกรไว้ได้ลบมนต์เสน่ห์ แอฟริกาตะวันตกได้รับข่าวโดยธรรมชาติทันทีที่เขาได้ยินว่าอาใต้อัญเชิญมังกรเขาก็สาปแช่งอดีตเจ้าหน้าที่ทันทีและดึงนายพลทั้งหมดออกจากมนต์เสน่ห์อา ท่านผู้เฒ่าข้าอายมากข้าได้ยินมาว่าหัวหน้ารุ่ยเคอเข้าใจผิดว่าเจ้าเป็นสายลับและโกรธมากที่พยายามจะพิสูจน์นี่ไม่ใช่ความหมายของสำนักงานใหญ่ของเราไม่ต้องกังวลข้าจะลงโทษเจ้าซีเฟยคู่ควรที่จะเป็นคนทรยศเก่าและการพูดเกินจริงของเขาทำให้ริกต้องโทษทั้งหมด รุ่ยเคอเพิ่งกลับมาพร้อมกับอาหารจานโตเขาอดไม่ได้ที่จะตีตัวเองเมื่อได้ยินสิ่งที่ซีเฟยพูดทันใดนั้นเขาก็เข้าใจสิ่งที่ซีเฟยพูดและรีบรวบรวมและพูดด้วยรอยยิ้มใช่ใช่มันเป็นความผิดของข้าทั้งหมดอาวุโสไม่ต้องกังวลข้ากำลังคิดถึงจักรวรรดิฮัวเซิงด้วย ตอนนี้สถานการณ์คือเครียดข้าต้องป้องกันตัวจากเขา แอฟริกาตะวันตกมองรุ่ยเคอด้วยความพึงพอใจเป็นพี่ชายของเขาที่เข้าใจความคิดของเขาเองและมอบทุกอย่างให้กับรุ่ยเคอเพียงผู้เดียวดีกว่าปล่อยให้ผู้อาวุโสกินพ่อมดที่ทรงพลังเข้าใจผิดเกี่ยวกับกองทัพพยัคฆ์ส่องแสงทั้งหมดเขาพูดด้วยความโกรธว่าหัวหน้ารุ่ยเคอวันนี้เจ้าทำเกินไปแล้วอาวุโสเป็นแขกผู้มีเกียรติที่สุดของเรา เจ้าเข้าใจผิดได้อย่างไรข้าขอประกาศในนามของรักษาการผู้บัญชาการทหารบกต่อจากนี้ไปผู้บัญชาการทหารสูงสุดทบพักงานครึ่งปี รุ่ยเคอรีบยอมรับการลงโทษโดยไม่รู้สึกเจ็บหรือคันถืออาหารและรีบไปหาอาใต้ ผู้อาวุโสดูนี่ถึงเวลาให้อาหารมังกรที่เจ้าอัญเชิญแล้ว อาใต้มองดูรุ่ยเคอที่ถือถาดใบใหญ่อย่างตื่นเต้นเขาอดไม่ได้ที่จะรู้สึกไร้สาระเล็กน้อยถาดเต็มไปด้วยไก่เป็ดและปลาทุกชนิดไม่รู้เขาไปเอามาจากไหนเขาพยักหน้าและพูดว่าเจ้าให้อาหารผมไม่เป็นไรผมแค่รับไปและส่งให้ รุ่ยเคอยิ้มและพูดว่าผู้อาวุโสให้ผมเข้าไปด้วยได้ไหม เจ้าบอกว่าเขาฟังคำสั่งของเจ้าไม่ใช่หรือผมแค่อยากจะไปดูว่ามังกรหน้าตาเป็นอย่างไร อาใต้พยักหน้ารับตกลงผู้กองซือหลี่ถอดมนออกได้ค่าสัญญามังกรจะไม่ทำร้ายใครแต่อย่าให้ทหารเข้าใกล้ แอฟริกาตะวันตกตะโกนว่านายพลคุมทหารของเจ้าทันทีพวกเจ้าอยู่แถวนี้อะไรกันเสือส่องแสง กองทัพมีระเบียบวินัยเสมอและพวกเขาจะไม่ยั่วยุมังกรของเจ้าผู้เฒ่าดูสิข้าไปกับเจ้าดูได้ไหมสีหน้าของซีเฟยเกือบจะเหมือนกับรุ่ยเคอมังกรตำนานนี้ที่ไม่ต้องการเป็นสามารถติดต่อเขาได้ อาใต้มองไปที่ซีเฟยด้วยท่าทางกระตือรือร้นพยักหน้าและพูดว่าตกลง หินตะคอกและพูดว่าตอนนี้เรามาที่นี่เพื่อแซงเป็นคน พอข้าสงสัยเราเขาก็ทำเต่าออกจากหัวของเขาเขาจะไม่เหมือนอาใต้ที่ถูกหลอกโดยคำพูดของชาวแอฟริกาตะวันตกสองสามคำหากไม่มีคำสั่งสูงสุดคำสั่งของเจ้าหน้าที่ที่กล้าสงสัยผู้อาวุโสของสมาคมนักเวทด้วยโทเคนของอ้าวเต๋อซือ แอฟริกาตะวันตกเป็นทหารมาหลายปีแล้วและได้พัฒนาเจ้าภาพทางจิตใจที่ยอดเยี่ยมแล้วราวกับว่าเธอไม่ได้ยินเขาเธอจึงเข้าสู่มนต์สะกดพร้อมกับรุ่ยเคอและด้วน อาใต้เดินไปที่เซิงเซี่ยลูบหัวของเขาและพูดด้วยเสียงต่ำคนเกียจคร้านเจ้ายังไม่หลับรีบกินแล้วข้าจะกลับมาหลังจากกินเสร็จเซิงเซี่ยเบิกตากว้างเมื่อเห็นคนแปลกหน้าสองคนถัดแดดจากอาใต้เขาลุกขึ้นยืนทันทีแสงเย็นในดวงตาทองกระพริบและแรงกระตุ้นที่แข็งแกร่งปรากฏขึ้นในร่างกายของเขารูปลักษณ์ของเขาทำให้ซีเฟยและรุ่ยเคอกลัวจริงๆแม้ว่าทั้งคู่จะมีทักษะที่ดีแต่ใครจะรับประกันได้ว่าพวกเขาจะสามารถแข่งขันกับมังกรตัวใหญ่ได้ อาใต้เห็นรูปลักษณ์ที่โหดร้ายของปีศาจศักดิ์สิทธิ์และรีบพูดว่าปีศาจน้อยอย่าโกรธพวกเขาเป็นเพื่อนที่นำอาหารมาให้เจ้า เซิงเซี่ยดูเหมือนจะไม่ได้ยินคำพูดของอาใต้และรีบไปหารุ่ยเคออาใต้แค่อยากจะหยุดเขาแต่พบว่าเซิงเซี่ยดูเหมือนจะไม่เป็นอันตรายความเร็วของเซิงเซี่ยได้รับการฝึกฝนจากการปีนเขากับอาใต้และการปะทุอย่างกระทันหันทำให้รุ่ยเคอหยุดเขาช้าเกินไปเขาดึงร่างของเขาออกเพียงเพื่อจะพบว่ามังกรยักษ์ของเซิงเซี่ยมาถึงตรงหน้าเขาแล้วเขาหลับตาและพูดในใจมันจบแล้วมันจบแล้วความอยากรู้อยากเห็นฆ่าคนด้วยแสงในมือเขาไม่รู้สึกเจ็บปวดในร่างกายของเขาเมื่อเขาลืมตาขึ้นมังกรก็ถือถาดในมือของเขาไปเซิงเซี่ยวางถาดลง เขานอนหน้าถาดและกินมันอย่างดีผ่านไปครู่หนึ่งนอกจากปลาแห้งที่เหลืออยู่ในถาดเขาก็กวาดทุกอย่างออกไปเซิงเซี่ยจับปลาแห้งด้วยขาหน้ากระพือปีกเล็กน้อยแล้วบินไปหารุ่ยเคออีกครั้งประคองร่างของเขาด้วยขาหลังยืนขึ้นกระพริบตาที่รุ่ยเคอและเหยียดขาหน้าอีกข้างเพื่อลูบเขาเขาตบหัวริกชี้ไปที่ปลาแห้งในมือและสุดท้ายก็โยนมันเข้าปากเคี้ยวอย่างเอร็ดอร่อยรุ่ยเคอผู้บัญชาการที่คู่ควรของกองพลที่สองเชื่องช้าโดยสิ้นเชิง เมื่อเห็นว่ารุ่ยเคอถูกมังกรตีที่หัวตอนเด็กๆแอฟริกาตะวันตกก็ตกใจที่นั่นอดไม่ได้ที่จะหัวเราะพี่ชายมังกรตัวนี้ฉลาดมาก มันกำลังบอกเจ้าว่ามันชอบกินปลาแห้งเพื่อที่เจ้าจะได้รับมากขึ้น เมื่อได้ยินเสียงของซีเฟยรุ่ยเคอก็ตื่นขึ้นจากความเฉื่อยชามองดูความชั่วร้ายศักดิ์สิทธิ์ที่กลับมาหาอาใต้แล้วและพึมพำว้าวเจ้าต้องทำให้ข้ากลัวจนตาย อาใต้พูดด้วยความลำบากใจข้าขอโทษข้าสร้างปัญหาให้เจ้า แอฟริกาตะวันตกพูดซ้ำๆว่าโอเคโอเคข้าจะสั่งให้ใครหาปลาแห้งมาให้ เซิงเซี่ยกินแมวปลาแห้งสามสิบตัวก่อนที่จะกลับไปหาเลือดของมังกรเพื่อเข้านอนเขาใจดีกับซีเฟยและรุ่ยเคอมากซึ่งให้ปลาแห้งเก่าและเขาริเริ่มที่จะใช้หัวของเขาหลังจากถูเข้าด้วยกันซีเฟยและรุ่ยเคอรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งและไม่เต็มใจที่จะยอมแพ้เมื่อความชั่วร้ายอันศักดิ์สิทธิ์กลับคืนสู่เลือดของมังกร อาจกล่าวได้ว่าอาใต้ได้พิชิตกองทัพยักษ์ส่องแสงทั้งหมดด้วยหน้ากากแห่งความชั่วร้ายศักดิ์สิทธิ์ทุกคนชื่นชมเขาในฐานะนักเวทที่สามารถเรียกมังกรได้แอฟริกาตะวันตกสั่งงานเลี้ยงขนาดใหญ่เพื่อเลี้ยงอาใต้ทั้งสามอาใต้ไม่ต้องการตอบรับคำเชิญของพวกเขาแต่เยี่ยนหลี่บอกว่าเขาถูกพวกมันล้อมกรอบมานานแล้วและเขาไม่ได้กินสิ่งที่เขาพูดได้หลังอาหารมื้อก่อนหน้าไม่ถึงสองชั่วโมงพวกเขาก็พาไปทานอาหารที่หรูหราอีกมื้อหนึ่ง